ค่ะมื้อนี้คูโบต้าสุวัฒน์ชุมแพมาอยู่กับคุณลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อสินค้าคูโบต้าคันแรกนะคะพ่อสวัสดีค่ะพ่อซื้ออีหยังจ้า
สวัสดีครับ พ่อสมานหอมชลีครับ
จ้าอ่าส่วนมากพ่อเฮ็ดการเกษตรแบบใดคะ
ทำนาครับ
ทำนาอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับมีปลูกผักปลูกพริกนะครับ
อ๋อหลังจากฤดูการทำนาก็ได้ปลูกผักปลูกพริกไปพร้อมนะจ้า
ครับ
แล้วมื้อนี้เป็นหยังค่อยตัดสินใจซื้อสินค้าคูโบต้าจ้า
เพราะว่าเห็นเพิ่นใช้ดีก็เลยอยากมาใช้ครับ
จ้าแล้วเป็นหยังจั่งค่อยตัดสินใจซื้อรถที่มีระบบ KIS ติดตามมานำค่ะ
ครับ ค่าว่ามันป้องกันในการโจรกรรมได้นะครับ อืม
อ๋อจ้ะแล้วท่านได้เคยทดลองใช้หรือยังคะ
ยังครับ
ขับเป็นไปเนี่ย
กำลังสิฝึกครับ
อ่า <laughs> กำลังสิฝึกเนาะค่ะจ้ะอ่ะพื้นที่ของเขาหลายปานใดค่ะใส่กับ
<laughs> ครับ
แอล ห้าสิบ
ยี่สิบหกไร่ครับ
อืมกำลังพอดีเนาะ
ฮะ
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้นะคะเฮาก็สิมามอบอ่าของชำร่วยเพิ่มเติมนะคะคือเป็นโทรศัพท์พร้อมซิมนะคะให้กับลูกค้าที่ซื้อรถในระบบ KIS ของเฮานะคะอันนี้มอบให้คุณพ่อเลยค่ะจ้ะเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาไปพ้อกับลูกค้าคนใดติดตามคลิปของเฮาพร้อมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ